สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE3 อีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้เรามาเปิดแลกเชลนะครับ โอ้ยไหนวะ นี่ไงหนึ่ง แล้วก็ อันนี้สองนะครับ โอเคเรารับรางวัลทั้งหมดกันเลยครับ เรามาดูกันว่าได้อะไรนะครับวันนี้ เราก็มาเปิด ของที่เขาให้ฟรีมาก่อนครับแจก ของแจกตอนออนครับ ไปโอ้โห เรียกน้ำย่อยกันก่อนครับ อันนี้ เฮ้ยอันนี้เก็บไว้หลังดีกว่า เปิดอันนี้ก่อน เปิด โอ้เย่ สุดยอดเลย ไป โอ้ สุดๆเอาอันนี้ก่อน อันนี้เรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยว ของจริงเดี๋ยวตอนหลังครับโอ้โห1 ล้าน แล้วก็ทับที่10มา เปิดไปเลยไม่ต้องกลัวอะไร โอ้สุดยอดเลย ท็อปร้อยมา อันนี้ได้จากการทายบอลนะครับ ปุ๊บ1 ล้านโอ้ นึกว่าจะเป็น legend เอาเราเปิดอะไรกันดีเปิดอันนี้ก่อนครับมาเรามาถึงแลกเชลแล้วนะครับ เป็น top 100 EC บวก2หรือบวก5ครับ เราจะนับ3 2 1เปิดครับ อ๋อ9 ล้าน9 ล้านโอ้โห สะทุนมากๆครับ9 ล้านนี่ แล้วก็มาเปิดใบนี้กันต่อเลยครับ ท็อป100โอ้เจ๊งแน่นอนนะ ตูเล่โอ้ยโรนลโดลงนะลงหลายร้อยเลยแหละ ก็เราก็จะมาจัดสูตรกันแบบมั่วๆเหมือนเดิมครับ มีแค่2ใบเท่านั้นต้องได้ยาตูเล่เพื่อที่จะไม่เจ๊งนะครับ ไปครับ ใบแรก3 2 1ไป32โอ้ยน้อยอย่างบุฟฟอน ไคลแม็กแล้วครับ มา3 2 1กดที่เลข1ครับเบอร์1มา9 ล้าน โอ้ได้เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะว่าได้เท่าไหร่ครับ โอ้ น้อยมาก เดี๋ยว เช็คกันครับ บุฟฟอนไทม์2 3 40 4 50 ล้านเอง โอ้อะไรวะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดแลกเชลนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กระทืบไลค์ <laughs> แล้วก็แชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับให้กับช่องนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ